แกมซุ่มยูรุมแล้วก็
ไม่ค่ะคุณแม่ปู่เขาไม่สบายเขาไม่กิน ก็รู้อาการตั้งแต่เดินมาแล้วเขาซึมซึมวันเนี้ยเมื่อกี้เอายาเอา40มาเป่า
ซึมซึม
ปู่เขาไม่สบายจ้ะแม่ชิง โทรหาหมอก่อน สวัสดีคุณหมอจ้า อันนี้โทรมาจากปู่แม่แกนะคะนายใหญ่จันลาจ้ะ จ้า
เออ ไอ้ แล้วก็แจกเชื้อราเอา
บ้านเลขที่เท่าไหร่จ้ะยาย
152
152หมู่9จ้ะ
ให้บอกไม่มาแอบเจ๊นั่น บน ทำเย็นนวลนี่ก่อน
บ้านตากลางจ้ะ
เตนไปแอบเจ๊อะไรนี่เป็น
บางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
เออ
081 063 1920จ้ะ จ้า ช้างซึมนะคะหูเย็นซึม
การเย็นเลยอากาศเย็นเลยเนาะ
พลายปู่แม่แก
คนแก่เนาะ
อืม
อากาศเย็นแปลกันตอนแรกแต่ยังไงเธอสบายตอนนี้เธอถึง
พลายแม่แกจ้ะ
มา
การมาเกรงใจ
หูเย็นไม่สบายซึมไม่กินไม่ค่อยกินเหมือนปกติ จ้ะ จ้าวันนี้คุณหมอเข้ามาไหมคะวันนี้เข้ามาบ้านช้างไหม อ๋อได้จ้า จ้า
ฟังให้บน
จ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะมีอีกเคสหนึ่งนะคะคุณหมอ อ่ะยายนวล
โอ้เตียนฮับอยู่เนาะ
คุณหมอสวัสดีจ้า
เตียนฮับอยู่นะดง
ขอยายนวลด้วยเด้อนะคะยาทาเชื้อรานะ ยา
เป็นยังไงปู่ปกติปู่กินไม่เหลือ
คุณหมอส่งให้
แล้วเพิ่งกินได้2-3 ถุงเอง
ทางยายนวลจันทร์ค่ะคุณหมอตอนนี้หูเย็นช้าง
เขาซึมมาตั้งแต่มาแล้วแต่ใหญ่บอกเดินถือยามาไม่ยอมกิน มาถึงนี่ก็ทิ้งยาเลย
ยาทาเชื้อรายาหมักค่ะ
เป็นยังไงปู่อากาศเย็นมั้งคนแก่ก็ธรรมดาอากาศเปลี่ยน ถ้าใหญ่ไม่ญาติเป็นกำนันจะทางแก่งก็ได้ตอนนั้นจะเป็นเหมือนเป็นกำนันอ๋อ
บ้านเลขที่ 150 หมู่ 9ค่ะ
ไม่น่าจะมีหรอกแม่
จ้า จ้า150 หมู่ 9จ้าตะกลางตรงนี้อยู่กับ ปูแม่แกอยู่บ้านไอ้มณีวันนะคะ จ้าอยู่มณีวันจ้า
อาจจะเป็นเหมือนคนแก่เนาะอากาศเย็นก็แบบไม่สบาย ไปพักไหมปู่หรือว่ายังไง หรือรอหมอ หรือ
จ้า
ยังไง หมอคงมาไม่ถึงง่ายแล้ว10 โมง
ของพรจำเริญใหญ่ค่ะคุณหมอ
หมอมาถึงประมาณ10 โมงนั่นแหละ
นางพร
เห็นไหมหยิบเมื่อกี้กินแล้วขาย
จ้านางพรจำเริญใหญ่
นะวางทิ้งละ ปกติไม่เหลือนะปู่40-50 ถุงกินหมด เป็นยังไงบ้างปู่บอกลูกหลานเนี่ยจะ เดี๋ยวหมอมาสายๆ ระบบถ่ายปกติไหมเขาถ่ายดิปกติบ่
ปกติครับ
ปกติถ่ายอยู่
เข้าห้องน้ำ
098
แต่ว่าหูเย็นเจี๊ยบ เดี๋ยวรอหมอมานะปู่
รู้สึก
ปู่เขาซึมตั้งแต่มาแล้วแม่ปู่เขาหูเย็นแต่อย่าว่าหูเย็น แล้วเขาก็ไม่กิน เขาซึม
จริงๆโอ้กินเยอะกว่านี้นะครับ
โอ้ปกติไม่เหลือ ปกติ40-50 ถุง
พี่ใหญ่บอกตั้งแต่เช้าแล้ว
แต่ยายบอกตั้งแต่เช้าว่าปู่ไม่สบายเดินถือย่ามาก็ไม่ยอมใส่ปาก เห็นไหมทิ้งนะ ปกติเคยเหลือบอก กินไม่ลง
จริงๆกล้วยแค่นี้ไม่เหลือหรอก
เมื่อกี้กินแล้วก็คายออก ไปปลูกรอหมออยู่หลังบ้านก็ได้ เดี๋ยวรอตาใหญ่ก่อนนะ หมอละปานะน้ำจู้แต่
ก็รอโมเพราะแน่เน่าเป็นผู้รับฝากชื่อทำโม คือจุกะวิอนอนเต้เพราะแน่เราปูรับโทรศัพท์อนอนเต้มุนาโมที่มาจูแน่นะ
ใช่ช้างชราไม่ถูกกับอากาศเย็น อากาศเย็น เหมือนคนเหรอเนาะเหมือนคนแก่อากาศเย็นก็เป็นโน้นเป็นนี่ ตักข้าวกินก่อน มีต้มไก่เหลือนิดนึงเมื่อวาน ยายกำลังอุ่นร้อนๆเอาเลยจ้ะ
ให้กัน ให้ปักรอเอาผมมีอธิตานจูให้นังกี